สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวโคมไฟเซ็นเซอร์นะครับซึ่งสามารถตรวจจับวัตถุเคลื่อนผ่าน สามารถใช้แบตเตอรี่ได้นะครับเอาไปติดในตู้เสื้อผ้าติดที่ข้างบันไดนะครับจะทำให้เรามองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะน่าใช้ขนาดไหนนะครับ หลังจากที่เราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับของในกล่องก็จะมีสายชาร์จแบตนะครับแล้วก็ตัวไฟเซ็นเซอร์นะครับซึ่งรุ่นที่เราสั่งมานะครับจะเป็นแบบหลอดไฟ3ดวงแบบนี้นะครับตรงนี้จะเป็นที่ตรวจจับเซ็นเซอร์นะครับรูตรงนี้จะเป็นรูสำหรับไว้ชาร์จแบตนะครับปุ่มนี้สำหรับเอาไว้เปิดปิดเซ็นเซอร์นะครับปุ่มนี้เอาไว้สำหรับปรับแสงนะครับซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด3แสงนะครับสำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับเขาจะแถมแผ่นแม่เหล็กให้ด้วยนะครับจะมีกาวให้ด้วยนะเราก็สามารถลอกกาวนะครับแล้วก็นำไปติดในตู้เสื้อผ้าหรือว่าบันไดหรือว่าตามจุดต่างๆที่เราต้องการจะนำไฟตัวนี้นะครับไปติดได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดใช้งานเซ็นเซอร์กันนะครับกดไป1ครั้งนะครับจะเป็นการเปิดใช้งานไฟเซ็นเซอร์นะครับ ไฟจะขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟในห้องนะครับผมจะได้เห็นชัดๆเดี๋ยวจะปรับแสงให้ดูด้วยนะครับซึ่งสามารถปรับได้ทั้งหมด3แสงนะครับอันนี้ก็เป็นแสงแรกนะครับแสงที่2นะครับจะเป็นสีขาวนะครับแสงที่3จะเป็นสีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของดวงไฟนะครับถ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือว่าตู้โชว์นะครับก็จะสวยนะครับแล้วก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับผมต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดใช้งานเซ็นเซอร์กันนะครับถ้าเรากดเปิด1ครั้งนะครับจะเป็นการเปิดใช้ไฟนะครับแต่ถ้าเรากด2ครั้งนะครับจะเป็นการเปิดใช้งานเซ็นเซอร์นั่นเองนะครับเมื่อเวลามีคนเดินผ่านนะครับหรือว่าเข้าใกล้นะครับไฟตัวนี้ก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับกด1ครั้งนะครับ ไฟจะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับผมถ้ากด2ครั้งนะครับจะเป็นการเปิดใช้งานเซ็นเซอร์นะครับ1 2ตอนนี้เซ็นเซอร์ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เปิดโหมดเซ็นเซอร์ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าถ้ามีอะไรเคลื่อนผ่านเนี่ยไฟจะติดไหมและจะติดนานกี่วินาทีนะครับมาดูกันนะครับผมมีนาฬิกาจับเวลาให้ด้วยนะครับ ติดแล้วจับเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใช้เวลากี่วินาทีนะครับไฟถึงจะดับไปนะครับ โอเคนะครับผมประมาณ 25 วินาทีนะครับไฟเซ็นเซอร์ก็จะดับไปโดยอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาไฟตัวนี้นะครับไปติดที่ตู้เสื้อผ้านะครับผมอันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่เรากำลังจะมาติดตั้งไฟเซ็นเซอร์นะครับผมซึ่งตู้ตัวนี้เนี่ยมืดมากนะครับเวลากลางคืนเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะนำไฟเซ็นเซอร์ตัวนี้มาติดนะครับถ้าเราติดเข้าไปเนี่ยจะสว่างแบบนี้เลยนะครับผมจะมองเห็นชัดนะเวลาหยิบเสื้อผ้าก็จะเห็นชัดเจนมากขึ้นนะครับแนะนำอย่างนี้นะครับเวลาเราจะติดตัวแถบแม่เหล็กนะครับเราก็แปะไว้อย่างนี้ได้เลยนะแล้วเราก็ลอกกาวออกนะครับแล้วเราก็เอาไปแปะได้เลยนะมันจะได้ไม่ผิดตำแหน่งกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะติดนะครับอย่าลืมนำผ้ามาเช็ดบริเวณที่เราจะติดด้วยนะครับจะได้ติดแน่นๆนานๆนะครับเดี๋ยวผมจะติดไว้ช่วงนี้นะครับติดไว้เลยนะครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ติดตั้งเซ็นเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะเปิดใช้งานนะครับ กด1ครั้งนะครับเป็นการเปิดใช้งานแสงสว่างนะครับถ้ากด2ครั้งจะเป็นการเปิดใช้งานเซ็นเซอร์นะครับ ตอนนี้เซ็นเซอร์ก็ทำงานแล้วนะครับ เมื่อเราติดไฟเซ็นเซอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แสงสว่างในตู้เสื้อผ้าก็จะสว่างมากขึ้นนะครับทำให้เรามองเห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลยนะครับผม ไฟก็สวยด้วยนะ สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะครับผมได้หลายสีเลยนะ ก็ลองเลือกดูนะครับว่าต้องการสีอะไรนะครับ นี่สีขาวก็มีนะ สี warm ก็มีนะครับ ถ้าแบตเตอรี่หมดนะครับ เราสามารถดึงออกนะ แล้วก็ไปชาร์จแบตได้นะครับนี่ดึงออกแบบนี้เลยนะครับผม เมื่อเราได้รับของแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำการชาร์จแบตให้เต็มก่อนใช้งานด้วยนะครับ ถ้าไฟแบตเตอรี่เต็มแล้วจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ พอแบตเต็มนะครับ เราก็เอามาติดใหม่นะครับ แบบนี้ แค่นี้เอง ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจไฟเซ็นเซอร์แบบนี้นะครับ สามารถแตะไปดูลิงก์ที่ตะกร้าเหลืองได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะครับ